ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ขอพามาชม อะโวคาโดอีกสายพันธุ์หนึ่งคือไข่มุกแดงนะครับ หลายท่านโทรเข้ามาถามนะครับ ว่าอาจารย์ได้มาจากไหนนะครับ ก็ซื้อมาจากโคราชนะครับ ก็หลายปีแล้วนะครับ ก็จะขยายพันธุ์นะครับ ให้ท่านที่สนใจนะครับ วันนี้ก็พามาดู กำลังติดลูกเล็กนะครับ แต่รู้สึกว่าลูกจะเป็นสีแดงแล้วนะครับ มีคราบแดงๆอยู่ขนาดลูกเล็กนะครับ ดอกเขาคงติดง่ายนะครับไม่ร่วงไม่ค่อยร่วงนะครับ มีลูกหนึ่งนะครับกำลังโตขึ้นทุกวันนะครับสายพันธุ์นี้นะครับ ก็ทางสวนก็จะทำพันธุ์ให้ท่านที่สนใจนะครับ ต้นเขาแข็งแรงนะครับ ยอดจะแดงสักหน่อยนะครับ ยอดอ่อนเขานะครับ สมเป็นไข่มุกแดงนะครับ ไร่ประณิตาก็มีต้นเดียวนะก็ขยายนะครับ ลงเปลงนะครับ จะทำพันธุ์ให้ลูกค้านะครับครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ